เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันดีจริงๆนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับวันจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยล่าสุดนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้อัปเดตการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการ สิบสี่จุดห้า ล้านคน โดยคาดว่าจะโอนเงินให้หลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนั้นจะต้องรอนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีกครั้งหนึ่ง ภายในเดือนกันยายนนี้เราจะทำการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตแน่นอน สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคนและผู้พิการอีกจำนวน สองจุดสอง ล้านคน เมื่อนับความซ้ำซ้อนของสองกลุ่มดังกล่าวแล้วนะคะ ก็จะเหลือตัวเลขกลมๆประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ทั้งนี้จะต้องรอคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ แต่คาดไว้ว่าน่าจะจ่ายได้หลังวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ